ต้องบอกว่า quarter นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง quarter ที่ดีของเขานะครับก็กำไรออกมาเนี่ยเรามองเป็น slightly positive นะเอ่อกำไรปกติไตรมาสสามเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับบวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year year บวก สามเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะดีกว่าที่เราคาด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดนะครับ กำไรปกติที่มันเพิ่มขึ้นเอ่อ year on year Q on Q แล้วก็ทำ all time high แบบเนี้ยเอ่อภาพมันเกิดจากเรื่องของส่วนแบ่งกำไรที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นโดดเด่นเนาะเอ่อหลักๆเนี่ยมันมีสามตัวนะครับที่ไตรมาสนี้มันเป็น driver นะครับ เอ่อตัวแรกมันคือส่วนแบ่งกำไรจาก Advance นะครับ เอ่อตัวนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะครับหนุนจากเรื่องของการประหยัดต้นทุนคลื่นความถี่เนาะหลังจากที่เขามีประมูลรอบล่าสุดไปในช่วง คิว สอง นะครับ Q นี้ก็เลย cut cost ลงไปได้เยอะนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยคือเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจากแจ็คสันนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเคยไล่เรียงไปนะครับว่าค่าไฟ ซี พี ในตลาด พี เจ เอ็ม อเมริกาเนี่ยมันมันจัมป์ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับมันจัมป์ขึ้นมาเกือบสิบเท่าเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์ day เนี่ยเป็นไตรมาสนะครับเพราะว่าตรงนี้มันขยับขึ้นมาในช่วงเอ่อเดือนพฤษภาคมเดือนเมษายนนะครับทำให้ คิว สอง เนี่ยมันรับไม่เต็ม คิว สาม เนี่ยรับเต็มละนะครับไตรมาสนี้ก็บอก ส่วนส่วนเนี้ยบวกไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year year แล้วก็บวก สามร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว คิว นะครับ กับส่วนสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจากเอ่อตัวโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับที่กระแสลมใน คิว สาม เนี่ยค่อนข้างดีนะครับสังเกตได้จากฝนที่มันตกแรงแล้วก็มรสุมที่มันเข้านะครับ เอ่อโดยรวมเนี่ยก็เลยมองเป็น slightly positive นะครับ เอ่อส่วนกำไรไตรมาสสี่เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะกลับไปโต year year คิว คิว นะแล้วก็ไปทำ all time high เหมือนเดิมด้วยนะครับเอ่อหลักๆเนี่ยตัวที่จะเข้ามาหนุนเนี่ยคือเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจาก Advance แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานลมในไทยแล้วก็เยอรมันเนี่ยที่น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามปัจจัยฤดูกาลแล้วก็ขึ้นเป็นจุด peak ของปีนะครับชดเชยกับเรื่องของธุรกิจโรงไฟฟ้า ไอ พี พี เอส พี พี แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจากแจ็คสันที่มันน่าจะ ลดลงตาม seasonality ด้วยนะครับคงประมาณการแล้วก็คำแนะนำ buy target ปีสองหก ห้าสิบเก้าบาทครับ